สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel วันนี้มาดูว่า mage สาย phase จะสู้บอสมาเลเนียยังไงนะครับ พอเราเข้าห้องบอส อย่าเพิ่งล็อกเป้านะ ให้กลับหลังหัน เรียก summon แล้วจะใช้ buff อะไรก็ใช้ไปเลยครับ เวลาที่เราหันหลังเนี่ยมาเลเนียจะไม่ค่อยโจมตีเรา พอ summon เข้าไปสู้กับมาเลเนียเราก็สามารถตีฟรีๆได้เลย ทีเด็ดของผมคือเวทฝูงแมลงวัน ซึ่งแปลกมากนะครับ เวลาที่เรายิงเวทนี้มาเลเนียจะไม่หลบการโจมตีอะไรเลยทำให้เราสามารถใช้ท่าเพลิงช่วงชิงท่านี้เมื่อโดนแล้วเธอจะล้มด้วยครับ พอล้มปุ๊บก็ปล่อยฝูงแมลงวัน ก็ตามไปตี ถ้าหากบอสหันมาหาเรานะ ให้ปลดล็อกเป้ากลับหลังหันแล้วก็เดินหนีเลย โอ้เขาให้ อุ๊ยโอ้โดนเข้าไปโอ้ไส้เกือบแตก กลิ้งหนีเป็นลูกขนุนกัน <laughs> เติมเลือดก่อนนะครับ เติมเวทด้วย แล้วก็เป่าฝูงแมลงวันลงไปอีก แล้วก็ซ้ำ โอ้ย พอเข้าเฟส2นะครับกลับหลังหัน แล้วใช้ท่าก้าวสุนัขล่าเนื้อ สไลด์หนีไปสัก3ครั้ง หันกลับมาแล้วใช้ท่าเพลิงช่วงชิง จะฟันได้ประมาณ2ครั้งเลย ก็รอว่าบอสจะใช้ท่าอะไรนะครับ โอ้โชคดีเขาใช้ท่าดอกไม้พิษ สไลด์หนีอีก แล้วก็หันกลับไปฟันด้วยท่าเพลิงช่วงชิงอีกรอบ เฮ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โจ๊กเขาให้
Your strength,
เฮ้ยโอ้ TC เยี่ยมมากครับ ดอกสุดท้าย
extraordinary.
จิ้มจากข้างๆชนะแล้ว
The mark
เพื่อนๆลองดูนะครับ
of a true lord.
วิธีนี้ง่ายมากๆเลยผมตายไปแค่ประมาณ 20 รอบเท่านั้นเอง วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ